สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับหนิงอีกแล้วนะคะ ในช่องนุชอินตูคีเย มาเจอทุกคนวันนี้หนิงจะพามาพูดภาษาตุรกีขั้นพื้นฐาน ใช้งานได้จริง ถ้าใครที่ต้องการจะเรียน มาเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ ก่อนที่จะไปเรียนรู้กันหนิงนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนิงด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของหนูนะคะมาจ้ามาเรียนรู้กันเลย ต้องเริ่มพูดก่อนนะคะว่า ถ้าหากทุกคนลงจากเครื่องบินจะเห็นว่าในอาคารพาณิชย์นะเออในอาคารของสนามบินนะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่า เออเขาจะพูดว่า Hoş geldiniz Hoş geldiniz อ่า Hoş geldiniz Hoş geldiniz นะ เขาก็จะพูดอย่างนี้เหมือนแปลว่ายินดีต้อนรับอ่า แล้วถ้าหากเราได้ยินเขาพูดกับเรา ให้เราพูดกลับไปว่า Hoş bulduk Hoş bulduk นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าคุณไม่พูดเป็นการที่เสียมารยาทมากๆ อย่าทำนะคะ อ่า ถ้าหนึ่งคนเขาจะใช้คำกับเขาจะใช้คำว่า Hoş geldin แต่ถ้ามากกว่าหนึ่งคนขึ้นไป เขาจะใช้คำว่า Hoş geldiniz ไม่งงนะคะทุกคน มาจ้าแล้วก็คำต่อไปคำว่า สวัสดี สวัสดีภาษาตุรกีก็จะพูดว่า Merhaba Merhaba ใช้ได้กับทุกคนนะคะอ่าไม่เว้นนะคะอ่าคำต่อไป ถ้าเราอยากแนะนำตัวเอง อยากแนะนำตัวเราเองเราจะพูดว่ายังไงอ่า มาเลยค่ะ Benim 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 adım ตามด้วยชื่อของเราค่ะอ่า Benim adım ตามด้วยชื่อนะคะ ฉันชื่อหนิงอ่าแล้วเราอยากจะถามชื่อเขาว่าเขาชื่ออะไร คุณชื่ออะไร จะพูดได้สามคำนะคะสามคำ Senin adın ne Senin adın ne แล้วก็มีคำว่า Adınız ne Adınız ne แล้วก็จะมีคำว่า ismin ne ismin ne อ่าสามคำนะคะ ฟังดีๆนะคะทุกคนอ่า แล้วต่อไปถ้าเราจะถามเขาว่า คุณสบายดีไหม เราจะถามเขาว่าอย่างไรอ่า ถามคำนี้ค่ะ Sen nasılsın Sen nasılsın นะคะ Sen nasılsın คุณเป็นอย่างไรบ้างอ่าเขาจะตอบกับเรามาว่า Ben iyiyim teşekkür ederim Sen nasılsın เขาก็จะตอบกลับเรามานะคะ เห็นไหมคะอ่า Sen nasılsın เขาก็จะตอบกลับเรามา เขาบอกว่า Ben iyiyim teşekkür ederim เห็นไหมคะ เขาบอกว่าเขาสบายดี ขอบคุณมาก แล้วคุณล่ะ เป็นยังไงบ้าง เราก็จะตอบกลับไปค่ะว่า Ben de Ben de iyiyim อ่า Ben de iyiyim teşekkür ederim อ่าหรือเราจะใช้คำอ่า teşekkür ederim ก่อนก็ได้ไม่มีปัญหานะคะ Teşekkür ederim Ben iyiyim ก็ได้นะคะอ่าไม่มีปัญหานะคะอ่าแล้วหนูก็จะบอกอีกคำนะคะว่าบางบางทีอาจจะ เอ๊ะ ฉันฟังที่อื่นทำไมมีมี ben แล้วทำไมบางทีไม่มีอะไรเงี้ย อย่างนี้ค่ะคำว่า iyiyim ในประโยคเนี้ยในในประโยคที่ว่า iyiyim teşekkür ederim เนี่ยอ่าคำว่า yim คำว่า yim เนี่ย ถ้าเปรียบเสมือนลูกก็เป็นลูกของ ben นะคะอ่า ben เนี่ยเขามี suffix สี่ตัวเนาะเอออันนั้นก็ยิบย่อยก็ไม่ว่ากัน ben เนี่ยอ่าเป็นแม่ แล้ว yim เนี่ยเป็นลูกนะคะอ่ามันเป็น suffix ของเขาอะค่ะเออคำว่า yim เนี่ยมันมันเหมือนตัวเราค่ะ ไม่ต้องใส่ ben ก็ได้ หรือใส่ก็ได้ไม่มีไม่เป็นไรนะคะ ไม่มีปัญหาอ่าคุณเลือกจะใส่ยังไงก็ได้ไม่เป็นไรอ่าอ่า ผ่านไปนะคะทุกคน แล้วเราจะพูดว่ายินดีที่ได้รู้จักอ่าฉันยินดีที่ได้รู้จักคุณอะไรเงี้ย เราก็จะพูดว่า Memnun oldum Memnun oldum อ่าเขาก็จะพูดกับเรามาเหมือนกันว่า Ben de memnun oldum Ben de memnun oldum อ่าเห็นไหมคะ ไม่ยากใช่ไหมคะทุกคนไม่ยากเห็นไหมไม่ยากเออไม่ยากเลยค่ะ อันนี้มันเป็นแค่ประโยคทักทายขั้นพื้นฐานที่ถ้าถ้าถ้าเรามาที่นี่อ่ะเราต้องเราพูดได้อะไรเงี้ย พูดได้เลยอ่า แล้วมันก็ง่ายด้วยค่ะ ไม่ไม่ยากสักต้องบอกก่อนนะคะว่าหนิงเองก็ไม่ได้เก่งแต่หนิงก็ได้เรียนมาอ่าหนิงก็เรียนมาเนาะอ่าหนิงก็เรียนแล้วก็เออหนิงก็เลยพูดในแล้วหนิงก็เลยพูดได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งหนิงก็พูดในชีวิตประจำวันทุกวัน วันหนึ่งใช้เยอะมากใช้บ่อยมากอ่าคือมันใช้ได้ในชีวิตจริงอะค่ะ มันก็เลยพูดได้มันก็เลยพอรู้ มันอาจจะผิดเพี้ยนบ้าง แต่เราไม่ใช่เจ้าของภาษาใช่ไหมล่ะเอออาแต่แต่เราแต่เขาก็เข้าใจเราที่เราที่เราพูดนะคะ หมายถึงว่าคลิปต่อไปอะหนูจะมาพูดเกี่ยวกับความรักเออจะถามว่าเออฉันรักคุณพูดว่ายังไง
อย่างนี้เนาะ
คุณรักฉันไหมเราจะพูดว่ายังไงอาถ้าใครชอบคลิปหนูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หนูด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยค่ะ ติชมกันได้นะคะอ่ายังไงก็วันนี้ก็หนูก็ขอขอบคุณมากค่ะ วันนี้ก็สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ